รอก่อนรอ รอ รอพี่ๆมาก่อน ขึ้นสักคนสองคนก่อน นี่ ข้อดีของการไลฟ์ตอนเช้าคือ ได้แต่งหน้าทุกเช้า กลัว กลัวเขาเห็นหน้าเป็นสุข <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ อ่ะ อันที่พี่พึ่งจะสอนเป็นเรื่องนี้ แป๊บกาวไนท์หรือว่าท่อเหล็กเนาะที่เราใช้กันนะคะ อืม ท่อเหล็กอะที่ที่ใช้ในงานที่เราเอามาเชื่อมส่วนใหญ่ ที่เราใช้ในงานน้ำส่วนใหญ่จะเป็นแป๊บชุบกาวไนท์ แล้วเราก็ชอบวิธีการสั่งของเราก็คือเรารู้ว่ามันจะต้องคาดฟ้าหรือคาดน้ำเงินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่า อ่า เดี๋ยวพี่พึ่งให้ดูอันนี้ด้วย นี่ แหมมากดไลค์กันรัวๆเลยสวัสดีนะคะ อ่ะ ถอยอันนี้นิดหนึ่ง ให้เขาดูด้วยได้ปะให้เขาดูด้วยได้ไหม แป๊บกาวไนท์มันจะมีหลักๆมีคาดสามสี ที่เราใช้อยู่คือสีน้ำเงิน แต่ว่ามันจะมีสามสีจริงๆแล้วคือเหลืองแดงน้ำเงิน อืม แป๊บเหล็กนะคะ ที่นิยมคาด ทำไมเขาถึงเอาแป๊บไปชุบสังกะสีทำไมถึงใช้ท่อเหล็กอย่างเดียวไม่ได้เนาะ เพราะว่าเหล็กเวลาอยู่กับน้ำนานๆมันจะเป็นสนิม อืม เขาก็เลยเอาแป๊บไปชุบสีรองพื้นก่อนชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปชุบกาวไนท์อีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันทนการทนการกัดกร่อนไม่เป็นสนิม อืม เนาะ นี่ ทำให้อายุมันยาวขึ้นนั่นแหละ อืม แป๊บกาวไนท์ส่วนใหญ่มันจะมีความยาว เส้นละ หกเมตรเนาะ ถ้าเป็น พี วี ซี มันจะยาวแค่สี่ แต่ถ้าเป็นแป๊บเหล็กจะยาวหก เออ หน่วยที่ใช้จะเป็นหน่วยเป็นนิ้วกับเป็นหุน เนาะ มันจะมีตั้งแต่ไซส์สี่หุนขึ้นไปอย่างที่เราซื้อกัน อืม เดี๋ยวพี่พึ่งฮะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน ต่างกันยังไง สีแดงหนาสุด เออ เป็นอันที่แข็งแรงที่สุดเนาะ ท่อหนาสุดคือคาดแดง เขาจะเรียกว่า บี เอส เอช บี เอส เอช เนาะ คาดแดง เออ เป็นชนิดหนา ส่วนใหญ่ใช้ในการต่อท่อระบายน้ำใต้พื้นถนน อืม รับน้ำหนักกดทับสั่นสะเทือนมาก ส่วนใหญ่ บี เอส เอช สีแดงจะไม่ตาบเกลียว อันที่สองก็คือสีเหลือง บี เอส เอส บี เอส เอส บี เอส เอส สีเหลืองเนี่ย บางที่สุด อืม จะเป็นท่อที่บางที่สุด เออ พี่โชติอาบน้ำไปดูไปเก่งมาก ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ <laughs> อ่า เป็นท่อที่บางที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะไม่สามารถตาบเกลียวได้ เพราะว่าถ้าตาบเกลียวมันจะยิ่งบางเข้าไปอีก อืม แล้วก็อันนี้เป็นอันที่เราใช้ประจำเลย สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเราจะเรียกว่า บี เอส เอ็ม เนาะ บางทีเราจะเห็นในบินที่เราซื้อมาว่าเขาเขียนว่าแป๊บกาวไนท์ บี เอส เอ็ม คืออะไร บี เอส เอ็ม ก็คือตัวแทนของการคาดสีน้ำเงินหรือคาดสีฟ้านี่แหละนะ เป็น บี เอส เอ็ม อืม บี เอส เอ็ม จะอยู่ตรงกลาง สีจะเป็นสีสีน้ำเงินจะอยู่ตรงกลางระหว่างสีแดงกับสีเหลือง เป็นค่ากลางๆ สีแดงหนาสุด สีเหลืองบางสุด แล้วก็สีน้ำเงินนี่แหละ อยู่ตรงกลางนะพอเป็น พอความหนามันเป็นระดับกลางๆ มันก็จะสามารถตาบเกลียวได้ เราจะเห็นว่าหลายๆครั้งที่ไอ้คาดน้ำเงินมาตาบเกลียวมาให้แล้ว ตาบเกลียวหัวท้ายมาให้แล้ว อืมอืม วัตถุประสงค์ของมันก็แค่นั้น ก็มันก็คือจริงๆมันคือท่อเหล็กดำเหมือนกันนี่แหละ เอาไปชุบสังกะสีเพื่อป้องกันการเกิดสนิม แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานมันยาวนานกว่าท่อเหล็กดำ อืม เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเหล็กที่เป็นพวกข้องอข้อต่อที่เราขายกัน เนาะ ถ้าใช้ในงานน้ำ พวกข้องอข้อต่อก็จะมี มันก็จะมี เอ่อ มันจะมีหลายเกรด ถ้าเป็นเกรดก็เกรดทั่วไปก็เป็นแบบมีตะเข็บกับไม่มีตะเข็บ อืม นะ ถ้ามีแบบไม่มีตะเข็บที่เราใช้กันทั่วไปในงาน ในงานส่งน้ำธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่แรงดันสูงนะ ก็จะเป็นพวก สเกดดิว สี่สิบ ที่เราเห็นที่เขาเขียนว่า เอส ซี เอช สี่สิบ ถ้าหนู ถ้าหนูเวลาที่หนูจับของที่มันมาอะ จากที่เราซื้อมาจะเห็น เกรดที่เราขายอยู่คือ สเกดดิว สี่สิบ จะมีตะเข็บด้านใน อืม ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ในงาน steam แรงดันสูงมากๆ หลายๆร้อยบาร์ก็จะใช้รุ่นนี้ไม่ได้ เดี๋ยวตะเข็บแตก ต้องใช้รุ่นไม่มีตะเข็บ อืม อืม อันนี้พี่เพิ่งส่งเข้าไปให้แล้ว ในกลุ่ม แต่จริงๆแล้วที่เราคุกคีกันบ่อยๆ มีแทบจะมีแบบเดียวเลยแหละ ที่เราสั่งก็คือ บี เอส เอ็ม หรือว่าค่าสีน้ำเงิน อืม เนาะ แล้วก็เหล็กที่เราขายอยู่ก็จะเป็น สเกจดิว สี่สิบ อืม แถม แถมนิดนึง มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะสอนก็คือ เอ่อ การต่อ การที่กะ การที่เอาท่อแต่ละช่วงมาต่อกันน่ะ หนูจะสังเกตว่า มันมีสองแบบในระบบน้ำอ่ะ ก็คือต่อแบบแฟรงก์ ก็คือเอาหน้าแปลนมาต่อ จับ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 กันยาวๆ กับต่อแบบเกลียว ก็จะใช้เกลียวมาขันต่อกัน อืม ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ ถ้าไซส์สี่นิ้วขึ้นไปอ่ะ ก็คือ ตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไป ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเนี่ยนะ จะไม่ค่อยใช้เกลียวแล้ว เพราะมันจะไม่แข็งแรง อืม ตั้งแต่ไซส์เล็กๆลงมา ถึงจะใช้เป็นเกลียว เนาะ ถ้าท่อใหญ่มากๆ ใช้เป็นเกลียวมันจะไม่แข็งแรง ข้อต่อจะเป็น จะเป็น หน้าแป้นนะ จะใช้เป็นแฟรงค์ สังเกตอย่างเช่น พวกวาล์วทองเหลือง แล้วก็เช็ควาล์ว อะไรอะ สแตนเนอร์ทองเหลืองเนี่ย มันจะเป็นเกลียวทั้งหมดเลย เพราะมันเป็นไซส์เล็ก ตั้งแต่ไซส์สี่หุนขึ้นมาจนถึงสี่นิ้วอ่ะ จะข้อต่อจะเป็นเกลียว ไซส์ใหญ่ขึ้นไปจากนั้น จะเป็น ไอ้นี่ จะเป็น หน้าแปลนหมดแล้ว อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอนเรื่อง หน้าแปลนมีกี่มาตรฐาน เออ แล้วก็ แต่ละมาตรฐานเนี่ยมีที่มาที่ไปไง อืม ทำไม ทำไมมันถึงไม่เท่ากันทุกอัน <laughs> อ่า โอเคค่ะ วันนี้จบเรื่องท่อ ท่อที่เราใช้กันบ่อยคือท่อสีอะไร
น้ำเงิน สีน้ำเงิน
อ่า ท่อชนิดสีไหนบางที่สุด ตอบด้วยนะ ท่อสีไหนบางที่สุด
สีเหลือง
อ่า ถูกต้อง โอเคค่ะ สอบผ่าน <laughs> ฟังเพลินเลย ตอบด้วยนะคะ ท่อสีไหนบางที่สุดนะ เดี๋ยวมีรางวัลให้ เร็วๆ เออ ใครตอบถูกน้องพึ่งมีรางวัลให้ ใครตอบถูกคนแรกเดี๋ยวน้องพึ่งมีรางวัลให้นะ แป๊บ กาวไนท์คาดสีอะไรบางที่สุดนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะสุ่ม สุ่มจับรางวัลนะจ๊ะ นี่ อ๋อ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ใครที่สั่งเช็ควาล์วทองเหลือง โอ้โห นี่เสื้อสวยนะเนี่ย ใครที่สั่งเช็ควาล์วทองเหลืองไซส์สี่ เอ้ย เช็ควาล์วเหล็กหล่อไซส์สี่นิ้วนะคะ ของเข้าแล้วนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ตุนเก่งมาก น้องพึ่งตุนเก่งนะคะ <laughs> เพราะไม่อยากให้พี่ๆสั่งมาแล้วมันไม่มีของนะ โอเค มาแล้วมาแล้วคนแรกเลยพี่สมพงษ์พี่สมพงษ์บอกเหลืองเก่งมาก จริงๆจริงๆถ้าหนูไม่ได้บอกพี่สมพงษ์จะรู้อยู่แล้วไหมเนี่ย <laughs> แอบแซวแอบแซว อ่า โอเคค่ะ พี่ธนาก็ตอบเหลืองเก่งมากค่ะสุดยอดค่ะ เออ โอเคสำหรับวันนี้ก็มี เท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่อง มาตรฐานของแฟรงค์แต่ละชนิดอ่าหน้าแปลนมันมี กี่มาตรฐานและมันแตกต่างกันยังไงนะ อืมพรุ่งนี้มาเจอกันตอนเช้าเหมือนเดิมนะจ๊ะแปดโมงสิบห้านาทีเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย